สวัสดีคนหลงที่หลุดเข้ามาดูทั้งหลายนะครับผมหลังจากเมื่อวันก่อนที่ทาง fragpunk ได้อัปเดต chapter ใหม่เข้ามานะครับผมวันนี้เราเลยได้มาอัดคลิปเพื่อที่ผมจะอธิบายเอ่อความสามารถของตัวละครใหม่ตัวละคร Dex นะครับผมพร้อมกับแนะนำแนวทางในการใช้แต่ละ skill หรือว่าวิธีการเล่นให้มันชนะใน rank หรือว่าวิธีการเล่นให้มันเอ่อได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับผมเพราะว่าหลังจากตัวละครใหม่ที่ออกมาเนี่ยผมได้เอาไปเล่นใน rank ของผมแล้วนะครับผมให้มัน ให้มันชนะหรือให้มันศึกษาให้มันเล่นคล่องเนี่ยครับผมก่อนที่จะเอามาพูดหรือว่าอัดคลิปตัวเนี้ยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้อยากจะมาอ่านหรือว่าอธิบาย skill แค่นั้นเฉยๆอะครับผมเพราะว่าเวลาผมเล่นแล้วเนี่ยผมก็อยากเล่นให้มันได้ดีอะเนาะผมก็เลยเอาไปเล่นให้มันชนะแล้วก็มี gameplay ออกมาให้เราดูแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันด้วยอะครับผมคนที่ดูแล้วก็เอ่อคนที่ฟังผมเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเออเขาเล่นยังไงมันถึงจะ rank สูงหรือว่าเล่นยังไงมันถึงจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ในตัวละครตัวเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ผมเล่นไปทั้งหมดชนะติดต่อกัน สาม ตาครับผมแล้วแต่ละตาที่ผมเก็บเข้าไปเอ่อเก็บสกอร์เข้ามาด้วยเนี่ยครับผม damage มันก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วพอผมได้รู้สึกว่าเออชนะ สาม ตาติดแล้วพอเริ่มเข้าใจตัวละครว่ามันเล่นยังไงมันถึงจะมีสกอร์มันถึงจะทำหน้าที่ตัวละครของตัวนี้ได้ดีแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเอามาอธิบายดีกว่าว่าแต่ละ skill อะมันควรใช้ยังไงครับ skill แรกครับผม Cloning Incarnation เป็น skill ที่จะทำให้ Dex เป็น Lancer ที่แทบจะโกงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผม skill นี้จะเป็นการที่ Dex อะครับผมจะปล่อยหางทิ้งเอาไว้แล้วเราอะจะกลายเป็นร่างโคลนนิ่งที่มีเลือด ยี่สิบ แล้วก็หางของเราที่ปล่อยทิ้งไว้อะครับผมจะมีเลือด ร้อยสามสิบ แล้วเอ่อเวลาเราโดนยิงอะครับผมเราจะ warp กลับไปที่หางแล้วเราก็จะได้เลือด ร้อยสามสิบ คืนมานะครับผมก็คือการแบ่งเลือดออกไปนั่นแหละครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าหางที่เราวางทิ้งไว้โดนยิงไปอะครับผมเลือด ร้อยสามสิบ ตรงนั้นจะหายไปเลย แล้วเราจะกลายเป็นร่างจริง ก็คือเลือดเราจะเหลือแค่ ยี่สิบ นั่นเองอะครับผมไอเวลาการวางหางของเราก็เลยอาจจะต้องวางแอบวางไว้ที่ดีๆหน่อย จะเห็นได้จาก gameplay นี้ที่ผมหยิบมาให้ดูกันนะครับผมหลังจากเริ่มราวมาเนี่ยผมรีบวางหางตัวเองแล้วก็วิ่งเข้าไปเลย ผมคิดว่าอ่าการเล่น Dex หนึ่งอย่างที่เราไม่ควรทำอะครับผมคือการกลัวที่จะเข้าทำให้ทีม คือ Dex อะมี สอง ชีวิต เวลาเราโดนยิงเราก็ยังกลับไปที่หางของตัวเองได้ใช่ไหมล่ะครับมันเลยทำให้ Dex เป็น Lancer ที่สามารถวิ่งเก็บ information ควบคุม map แล้วก็ทำการ flank ไปได้ในตัวครับผม โดยเอ่ออย่างเกมเนี้ยที่ฝั่งนู้นหลุด position ทำให้ผมวิ่งเข้ามาด้านหลังได้ เปิดพื้นที่ในการเล่นให้ทีม พร้อมทั้งเอ่อปิดพื้นที่ในการ rotate ของฝั่งตรงข้ามอะครับ แล้วโดยเฉพาะอ่าการวางหางของเราอะสามารถเรียกเก็บได้ไกลมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเก็บได้ทั้ง map หรือเปล่า แต่จะเห็นว่าผมเอ่อหันไปทางด้านทาง A main แล้วก็เรียกเก็บมาได้ แต่ว่ามันจะติด cooldown สิบสี่ วินาทีถึงจะวางใหม่ได้อะครับผม ถ้าคิดว่าเราเข้า position ได้ดีแล้วก็สามารถเรียกหางคืนมาเพื่อเอาเลือดยืนคุมตรงจุดนั้นไปได้เลยครับ skill ที่ สอง ครับผม Mimic Trap เป็น trap ที่ถ้าเกิดว่า trigger แล้วเนี่ยจะทำการ slow ฝั่งตรงข้ามพร้อมทั้งทำ damage สามสิบ ครับผมง่ายๆเลยแค่นี้ไม่มีอะไร อย่างเดียวที่ผมจะบอกกับ skill นี้นะครับผมก็คือ วางกลางประตูครับผม คือระยะ trigger ด้วยตัวเองของ Mimic เราอะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นระยะเดินเหยียบทำให้ฝั่งนู้นนะสามารถเดินเอ่อหลบ trap ของเราได้ง่ายมากครับผม ดังนั้นการที่เราจะทำให้ trap ของเรา trigger ครับผมเราต้องการที่จะบังคับให้ฝั่งตรงข้ามอะต้องการที่จะยิง trap ของเราทิ้งครับ ดังนั้นเอ่อเวลาที่เราควรวาง trap นะครับผมจุดแรกเลยที่เราควรวางเนี่ยก็คือวางทางแคบนะครับผมที่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่ยิงเคลียร์ trap ของเราอ่ะยังไงก็โดนเหยียบแน่นอนนะครับผมกับอีกจุดหนึ่งก็คือวางเวลาเราจะดันหน้าเรานะครับผมหรือวางกลาง site ไปเลยทำให้เวลาฝั่งนู้นยิงปืนระเบิดเคลียร์มาเนี่ยครับมันจะขึ้น damage ว่าฝั่งนู้นน่ะยิงเคลียร์มาจากตรงไหนทำให้เราสามารถเอ่อมองตำแหน่งฝั่งนู้นได้ถูกนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งข้อเตือนที่ผมอยากจะพูดเอาไว้เนี่ยคือเวลาเราเจอ trap ของ Mimic Dex อะครับผมอย่าพยายามยิงทิ้งครับผมคือพยายามเดินข้ามไปอย่างจุดเมื่อกี้ครับผมมันเราไม่ควรยิงทิ้งไปแต่ผมดันโง่ไปยิงแล้วก็เสีย skill ฟรีนะครับผมประตูเนี้ยเป็นประตูที่กว้างมากทำให้เราสามารถเดินข้ามไปได้เลยครับ skill ที่สาม skill สุดท้ายครับผม Shield Scale เป็นการสร้างโล่ขึ้นมารับความเสียหายได้ หนึ่ง ครั้งที่มี damage ได้ไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณโดน damage เอ่อโดนยิง snipe มา หนึ่งร้อยห้าสิบ damage เนี่ยครับผมคุณก็จะโดนลบไป ห้าสิบ แล้วก็จะเข้าเลือด ร้อย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณโดน submachine gun ยิงมา damage ยี่สิบอะครับผมโล่คุณจะไม่ได้เหลือ สามสิบ แต่โล่คุณจะหายโดนหักไปเลยนัดแรก มันไม่ได้เกี่ยวว่า damage ที่คุณโดน Impact แรกครับผมจะถึง ห้าสิบ หรือเปล่า แค่คุณโดน Impact แรกโล่คุณจะโดนล้างไปเลยทันที แล้วก็ระยะเวลาของโล่ครับผมหลังจากกดใช้ skill จะอยู่ได้ประมาณ ห้า วินาทีหลังจากกดใช้ทำให้เอ่อเวลาการกดใช้เราอะครับผมเราควรกดใช้ก่อนที่จะ peek หรือว่าก่อนที่จะเข้า gunfight แน่นอนครับผม โดยอย่างหนึ่งเลยครับผมที่ผมชอบทำก็คือการเปิดโล่ตอนที่ผมอยู่ในร่างโคลนของตัวเอง คือร่างโคลนมันมีเลือดอยู่แค่ ยี่สิบ ใช่ไหมล่ะครับผมเวลาใช้ก็เท่ากับว่าเราโดนนัดเดียวเราก็โดนส่งกลับไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โล่อะครับผมคือเราสามารถเอ่อทำให้รับกระสุนได้ สอง นัด มันทำให้เราอะสามารถที่จะมีสิทธิ์เก็บ damage หรือว่าเก็บ heal ได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเอาร่างจริงเราไปเสี่ยงอะครับผม เอาละครับหลักๆความสามารถของตัว Dex ก็มีประมาณนี้อะครับผมคือความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยครับผมคืออ่า skill Mimic Trap กับโล่ใช้ค่อนข้างง่ายครับผมการที่จะทำให้เราสามารถเล่น Dex ได้เก่งอะครับผมผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้ร่างโคลนของเราให้ได้มีประสิทธิภาพเลยอะครับผมคือร่างโคลนของเราอะมันมีชาร์จเดียวแต่ว่ามันทำให้ตัว Dex ของเราอะโกงมากครับผมจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาร่างโคลนเข้าไป kill ก็ได้ แต่ว่าแค่เราเก็บ damage ได้อะครับผมวิ่งดันเข้าไปมันทำให้เราสามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมากเลยครับ อย่างหนึ่งเลยที่เราไม่ควรทำเวลาเล่น Dex อะครับผมคือการที่เรานั่งรออยู่ใน site ลึกหรือการปล่อยเพื่อนให้วิ่งเข้าไปก่อน คือการเล่น Dex เป็นการเล่นแบบ offense หรือการเป็น entry ให้กับทีมเพื่อเก็บ damage หรือเก็บ kill อะครับผมแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนเอาไว้เวลาฝั่งนู้นมีจากัวอยู่ในทีมครับผมและเราใช้ร่างโคลนจากัวสามารถกด skill มอง map ที่เห็นศัตรูที่อยู่ในเลือด low ได้ แล้วร่างโคลนของเรามีเลือดแค่ ยี่สิบ จากัวจะนับว่าเป็นเลือด low อะครับผมแล้วสามารถ spot map เราได้เลย ดังนั้นก็อาจจะต้องระวังหน่อยครับผมเวลาฝั่งตรงข้ามมีจากัวเวลาเราใช้ร่างโคลนก็อาจจะต้องยืนรอให้เวลามันหมดหน่อยอะครับผมเพราะว่าจากัวมันก็มีแค่ชาร์จเดียวเนาะแต่ว่าร่างโคลนของเรามันไม่ได้จำกัดเวลาใช้อะครับผมก็อาจจะยืนรอแล้วเราค่อยอาจจะดันเข้าไปทีหลัง ก็ลองซื้อกันเก็บมาลองฝึกเล่นกันดูก็ได้ครับผม Dex ผมว่ามันเป็น Lancer S tier ที่ทำให้เราไต่ rank ได้ไวมากถ้าเกิดเราเล่นเป็นนะครับผมแต่ว่าถึงผมบอกว่ามันเป็น Offense Lancer ที่ทำให้เราเอาไว้ดันได้ง่ายครับผมผมก็ไม่ได้หมายความว่าให้เรากดโคนแล้วก็ดันตั้งแต่วินาทีแรกของเราออกไปอะนะครับผมคือถ้าเกิดเราไปเสียโคนตั้งแต่ สิบ วินาทีแรกเพราะเราดันออกไปแล้วเราไม่ได้ damage หรือว่าอะไรกลับมาเลยเนี่ยครับผมแล้วฝั่งนู้นมัน rotate ทั้งที่เกมมันยังเหลืออยู่อีกเหลืออีกเกือบสองนาทีเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ใช่อะนะครับผม ยังไงก็ประมาณนี้แหละครับผม Lancer Dex ถ้าเกิดว่าใครมี trick อะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกกันได้นะครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนแล้วก็เอาไปใช้ไต่ rank กันได้นะครับผม ยังไงก็ enjoy ครับผม ขอบคุณครับ